ครับวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูการวางระบบไฟแล้วก็ตู้ home charger ที่บ้านผมนะครับว่าเป็นแบบไหน แล้วก็วิธีการขอไฟฟ้ากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นแบบไหนกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ
ครับวันนี้ก็จะมารีวิวระบบไฟให้ดูนะครับ ก็คือของผมเนี่ยจะเป็นของมิเตอร์ลูกที่สองนะครับ เป็น ที โอ ยู ลากสายเข้ามาเลยนะครับ เข้ามาในกล่องตู้ control เนี่ยครับผมเนี่ยครับจะเป็นตู้ control นี่นะครับ ตู้ control หลักก็จะเป็นตัวนี้จะเป็น consumer ตัวนี้คือตัว control ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น magnetic อันนี้เป็นกันดูด type B นะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นพวก terminal อันนี้กาว bar กาว อันนี้ bar neutral นะครับ สีดำนี้เป็นเบรกเกอร์กันดูด เอ ซี ธรรมดานะครับ นี่ครับก็เดินสายเรียบร้อย ฝั่งนี้ก็จะเป็นของ Home Charger ของ MG มาติดให้นะครับ นี่ครับ นี่จะให้ดูระยะไกลๆครับ นี่ครับ รายละเอียดการเดินครับ อันนี้ของผมจะต่อไว้สำหรับใช้ power plug ข้างนอกบ้านด้วยนะครับ จะเป็นอีกคู่หนึ่งนะครับ เอาไว้ใช้นอกบ้านด้วย ใช้กับ zencar ครับ กล่อง control ตัวนี้ก็คือจะต้องเอาไว้ตั้งเวลานะครับ เปิดปิดระบบอัตโนมัติ แล้วก็สั่งเปิดปิดระบบผ่านโทรศัพท์ได้ นับเวลาถอยหลังได้ ระบุวันที่ได้ ของผมนี่คือจะเลือกให้ทำงานหลังสี่ทุ่มนะครับ ของผมเป็นมิเตอร์ ที โอ ยู ครับ นี่ครับ นี่ครับ ส่วนในโทรศัพท์ของผมก็จะตั้งเวลาไว้เลยครับ ให้ทำงานตอนสี่ทุ่มสิบนาทีครับ แล้วก็ปิดระบบอีกทีตอนแปดโมงเช้านะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้ฮะ เดี๋ยวผมกดสั่งเปิดปุ๊บ magnetic สับเรียบร้อยครับ ระบบทำงาน นี้สั่งเปิดปิดผ่านโทรศัพท์ได้เลย อันนี้ก็จะปิดนะครับปุ๊บ เรียบร้อย สามารถสั่งงานผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะครับ ส่วนใครที่จะทำระบบเป็น timer แบบนี้นะครับ ตั้งเวลาแนะนำให้มาตั้งค่าตรง Home Charger ของ MG ด้วยนะครับ ให้ยกเลิกการแตะบัตรออกนะครับ ถ้าเราไม่ยกเลิกเนี่ยตู้จะไม่ชาร์จให้เรานะครับ ปกติเราต้องแตะบัตรนะครับ เราต้องเข้าไปกดเลือกใน iSmart นะครับ ว่ายกเลิกการแตะบัตรออกนะครับ ระบบถึงจะชาร์จให้นะครับ นี่ผมจะให้ดูระบบที่ผมต่อ power plug ไปด้านนอกบ้านนะครับ นี่ครับ จะเป็นอีกจุดที่มือสำหรับไว้ชาร์จแบบ zencar นะครับ เอาไว้กรณีฉุกเฉินที่ Home Charger ของ MG มันเสียหรือพังขึ้นมาครับ อันนี้ผมใส่กล่องตู้เหล็กครับเพื่อกันน้ำเพราะด้านบนนี่คือไม่มีหลังคานะครับ ผมลากสายไฟจากมิเตอร์เข้ามาเนี่ยทั้งหมดประมาณ เจ็ดสิบ เมตรนะครับ ลากเข้ามาที่ถึงจุดตู้เหล็กนี้เลยนะครับ ก็ส่วนสายไฟที่ผมใช้เดินเข้ามานะครับ เป็นสายเมนจากมิเตอร์ของการไฟฟ้านะครับ เข้ามาตู้คอน sumer เนี่ยครับ ผมจะใช้ขนาด สิบหก square mil ทองแดงนะครับ พอหลังจากมิเตอร์ตู้คอน sumer นี่มาครับ ก็คือจะเป็นสายดำพวกนี้ ผมจะใช้อยู่ที่ สิบ square mil นะครับ ทองแดง นี่ครับ ส่วนค่าใช้จ่ายทั้งหมดเดี๋ยวผมจะสรุปท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็เสียบสายชาร์จของ Home Charger เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมมาทดสอบให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวผมจะเปิดเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ magnetic ทำงาน นี่ไฟปุ๊บ ขึ้นสีเขียวแบบนี้แล้วครับ อันนี้คือชาร์จเข้ารถเรียบร้อยแล้วครับ ง่ายมาก
ครับผมสวัสดีครับ ก็จะมาแนะนำการขอไฟนะครับ ของผมเนี่ยรับรถมาแล้ว แล้วก็หลังจากรับรถแล้วนะครับ ผมก็ไปยื่นเอกสารกับการไฟฟ้านะครับ ก็คือจะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านที่ต้องการขอ แล้วก็ใบเสร็จค่าไฟเดือนล่าสุดนะครับ เอาไปประกอบ แล้วก็ยื่นให้เขากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ก็ไปยื่นเรื่องว่าจะขอเป็นมิเตอร์ ที โอ ยู นะครับ อขอเป็นมิเตอร์ลูกที่สองนะครับ ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสามารถขอลูกที่สองเพื่อที่จะเอามาชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้นขอได้นะครับผม แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็คืออยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อย บาทรวมแวตอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากนั้นก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ เพราะว่าเขาต้องไปเบิกจากส่วนกลางมาครับ พอเบิกเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็จะแจ้งเรามาว่าเบิกมาได้เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ผมไปขอระหว่างรอมิเตอร์ ที โอ ยู นะครับ ผมก็หาช่างผู้รับเหมาข้างนอกเองนะครับ มาเดินสายไฟให้จากจากจากบริเวณมิเตอร์ที่บริเวณที่ติดตั้งมิเตอร์นะครับ เดินเข้ามาในตู้คอน sumer ในบ้านของผมเนี่ยก็จะประมาณ เจ็ดสิบ เมตรครับ ให้ช่างผู้รับเหมาลากสายไฟพาดสายไฟบนเสาไฟมาเลยครับ แล้วก็เดินท่อเข้ามา เข้ามาในตู้ควบคุมของผมครับ แล้วก็ช่างรับเหมาช่างรับเหมาทำให้หมดเลย แล้วก็เดินสายให้เรียบร้อย ร้อยท่อให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ติดตั้ง power plug ให้ผมด้วย หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว ระหว่างระหว่างที่เรารอเนี่ยช่างติดตั้งเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว เราก็มาเช็คดูว่าใช้งานเรียบร้อยได้ พอเช็คเสร็จปุ๊บเราก็แจ้งไปที่การไฟฟ้าเลยครับว่าเราวางระบบไฟเรียบร้อยหมดแล้ว ให้ช่างมาจ้ำสายไฟเข้าให้เลย แล้วก็ติดตั้งมิเตอร์ ที โอ ยู ให้ ไม่กี่วันครับ วันถึงสองวันเองครับ พอเราติดต่อไปช่างก็มาใส่มิเตอร์ ที โอ ยู ให้ แล้วก็จ้ำไฟให้เรียบร้อยเลยเข้าในตู้คอน sumer ให้ช่างก็มาวัดไฟอะไรเรียบร้อย ว่ามีไฟเข้าอะไรแล้วเข้าในระบบตู้คอน sumer เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็จบงานของส่วนของการไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วครับทีนี้พอระบบไฟเข้ามาในตู้ควบคุมของผมแล้ว ผมก็นัดช่างของช่างไฟของ เอ็ม จี นะครับ ก็นัดวันกัน ผมสะดวกวันเสาร์อาทิตย์ก็คือใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ ผมให้เขามาติดวันเสาร์เขาก็เข้ามาติดครับ ก็คือเขาก็มาดูและหน้างานเรียบร้อยแล้วคือผมวางระบบไว้ให้หมดทุกอย่างแล้ว ช่างของ เอ็ม จี เนี่ยคือมาทำงานเนี่ยคือมางานง่ายเลยครับ ไม่ได้ทำแทบจะทำงานน้อยมากก็คือจ้ำไฟเข้า terminal ผมแค่นั้นเองครับ แล้วก็ยึดตู้เหล็กเข้ากับผนังเรียบร้อย ไม่ต้องเดินสายไฟไม่ต้องทำอะไรเลย ผมต่อกาวให้เรียบร้อยแค่มาจ้ำใหม่หมดเลยครับผมทำงานไว้ให้หมดเรียบร้อยแล้ว เขาก็แค่มาจ้ำแล้วก็มาติดตั้ง พอติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ เขาก็จะมาทดสอบระบบ สอนการใช้งานเราวิธีการชาร์จ ไฟเข้าแล้วระบบเป็นแบบนี้ใช้บัตรแตะในการชาร์จ แล้วเขาก็จะมาวัดไฟด้วยว่าไฟออกไปกี่แอมป์แล้วเขาก็ถ่ายรูปส่งงานครับ แล้วก็มาดูในหน้าจอรถของเราด้วยขณะชาร์จเนี่ย ไฟมันเข้าเรียบร้อยแล้ว เขาก็ถ่ายรูปส่งงานว่าอุปกรณ์เขาเรียบร้อย แล้วก็ติดสติกเกอร์ของบริษัทเรียบร้อยครับ ก็คือว่าเรียบร้อย เครื่องชาร์จสมบูรณ์เรียบร้อยครับ ก็ช่างก็แนะนำดีครับ บริการดีครับ ช่างมากันสามคนนะครับ ช่างของของ เอ็ม จี ครับ ก็มาช่วยกันครับทำประมาณแค่ครึ่งวันก็เสร็จแล้วครับ เพราะว่างานมันง่ายผมวางระบบไว้ให้หมดแล้วครับ ขั้นตอนไทม์ไลน์ในการติดตั้ง Home Charger ก็ประมาณนี้แหละครับผม ค่าใช้จ่ายในการติดตั้งของผมนะครับ ก็คือจะมีสายไฟทองแดงครับ ขนาด สิบหก square มิลนะครับ หนึ่งม้วน ร้อย เมตรนะครับ ก็อยู่ประมาณ หกพัน บาท แล้วก็ตู้คอน sumer รวมกับเบรกเกอร์ แล้วก็ลูก circuit ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ แล้วก็ Sonoff กล่องควบคุมอยู่ที่ เก้าร้อย บาทครับ magnetic อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ แล้วก็เบรกเกอร์กันดูด type B นะครับ เบรกเกอร์กันดูดที่เป็นกระแสตรงนะครับ ตัวเนี้ย สองพันหกร้อย บาทครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆ พวกราง พวกบาร์ พวก terminal เนี่ย ท่อร้อยไฟ กล่องกันน้ำเนี่ย ก็ประมาณอยู่ที่ สองพัน บาท แล้วก็ตู้เหล็ก สองตู้ ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย บาท รวมๆทั้งหมดแล้วเนี่ย ค่าอุปกรณ์รวมกับค่าแรงนะครับ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ กลมๆครับ ก็อาจจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับสำหรับคนที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้าอยู่นะครับ ก็คอยติดตามชมครับว่าคลิปต่อไปเนี่ย ผมจะมีอะไรมาเล่าให้ฟังกันอีกนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมขอบคุณมากครับผม